ใครที่ชอบงานทำมือนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ร้านเรานะคะเป็นกระเป๋าหนังงานตอกลายงานทำมือเลยค่ะ นี่เห็นไหม เป็นงานทำมือทุกขั้นตอนเลยค่ะ เริ่มจากการวาดจากดินสอก่อนนะคะ แล้วก็มาตอกทุกขั้นตอนจริงๆนะคะ Handmade all is handmade เลยค่ะทุกคนค่ะ ใครชอบกระเป๋าหนังงานตอกลาย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหนังเข็มขัดซองมือถือนะคะ สามารถสั่งทำได้เลยค่ะทำกันอยู่ 2 คนเท่านั้นค่ะ แค่พ่อกับแม่เรานะคะ ส่วนเราแค่ฝ่ายขายค่ะทุกคน ใครชอบนะคะ สามารถเข้าดูในเพจได้นะคะ เพจชื่อว่าตำนานเครื่องหนังหนังแท้งานมือ หนังตอกลายนะคะ โอเคค่ะ มีราคา 950 จนถึง 2-3 พันเลยค่ะ แล้วแต่นะคะ ราคาขึ้นอยู่กับขนาดและลายด้วยค่ะ แบบใบเล็กนะคะ 950 ค่ะ ขนาดนี้นะคะ กระทัดรัดพอดีเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ ใครชอบแบบไหนนะคะ สามารถสั่งทำได้เลยค่ะ